สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บครับสำหรับใน episode นี้นะครับ เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของธีมนะครับ หรือว่า template ในเว็บไซต์นั่นเอง ว่าเราจะใช้ธีมสำเร็จรูป หรือว่าเราจะใช้ธีมที่เขียนเอง หรือว่าสั่งเขียนดีในการใช้งาน Wordpress นะครับ เล่าเรื่องที่มาของ episode นี้ก่อนครับ ก่อนที่ผมจะมาทำพอดแคสต์ episode นี้เนี่ย ก็ได้รับคำถามจากทางบ้านมาครับว่า เอ๊ะทำไมเวลาที่เราจะอัปเดต Wordpress แล้วมันอัปเดตไม่ได้นะครับ หรือว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเตือนว่าไม่สามารถอัปเดตได้ เพราะว่าต้องแก้ไขโค้ดในธีมก่อน ถึงจะอัปเกรด Wordpress เป็นเวอร์ชันล่าสุดได้นะครับ เหตุผลก็คือตอนที่ผมเข้าไปสำรวจเว็บไซต์เหล่านี้นะครับ ปรากฏว่าก็ใช้ธีมที่เป็นลักษณะธีมที่ customize หรือว่าเขียนขึ้นมาเองนะครับ ผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง เพราะว่าการที่เราเขียนธีมขึ้นมาเอง หรือว่าการที่เราไปจ้างทำแล้วนักพัฒนาเนี่ยเสนอว่าจะเขียนธีมขึ้นมาให้นะครับ จะต้องมีการดูแลรักษาอย่างไร เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นก็เล่าให้ฟังก่อนว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเว็บณปัจจุบันนี้นะครับที่ทำด้วย Wordpress ใช้งานธีมสำเร็จรูปครับ มันเป็นเพราะว่าธีมสำเร็จรูปนะครับ มันเหมือนมาม่าเลยนะครับผม มาม่าเนี่ยใส่น้ำร้อนเข้าไป รอสักพักหนึ่งก็กินได้แล้ว เหมือนธีมสำเร็จรูปเลยครับ ติดตั้งปุ๊บ ปรับแต่งนิดหน่อยก็ใช้งานได้ทันที บางธีมนะครับดีกว่านั้นนะครับ มี demo นะครับมาให้เราติดตั้งเพื่อดูด้วยว่าหน้าตาเป็นอย่างไรอีกต่างหาก ทีนี้ครับไม่ว่าธีมที่โหลดฟรี หรือว่าธีมที่ไปซื้อมาที่เป็นธีมสำเร็จรูปนะครับ ตอนนี้ก็แข่งขันกันอย่างมากเลยนะครับ จนนำไปสู่ธีมสำเร็จรูปครอบจักรวาลนะครับผม เพราะว่าการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับ มันก็เลยทำให้ธีมของแต่ละค่ายเนี่ยพยายามทำให้ครอบจักรวาล เพราะว่าจะได้เข้าถึงกลุ่มผู้ใช้ได้หลากหลายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเกือบทุกบริษัทที่ทำธีมออกมาขายนะครับ ก็อยากได้กลุ่มคนใช้ที่หลากหลายมาก ก็เลยเนี่ยทำฟรีขึ้นมานะครับ เป็น free version ก่อน พอคนใช้ติดใจแล้วนะครับ ก็เลยเสนอ pro version ขึ้นมา หรือเรียกว่า professional version ในภายหลังนะครับ ก็จะมี option ต่างๆให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ บางธีมเนี่ยถ้าเกิดฟรีอาจจะไม่ support การทำร้านค้าออนไลน์ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น pro version ก็จะ support การทำร้านค้าออนไลน์เป็นต้นแบบนี้ก็มีนะครับ หรือว่าอาจจะมีลูกเล่นใน header footer ต่างกันไปในฟรีและก็ pro version นะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ การแข่งขันมันสูงมากนะครับ ธีมฟรีๆเนี่ยดีๆก็มีเยอะเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะรำคาญนิดหน่อยเพราะว่ามีโฆษณาขายของอยู่เรื่อย แต่ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อเราใช้ฟรีเราก็ต้องยอมรับโฆษณาตรงนั้นไปนะครับ อ่า ทีนี้ปัญหาของการใช้ธีมฟรีเนี่ย บางคนเวลาที่เปิดธีมขึ้นมาอยากจะปรับแต่งแล้ว เอ๊ะ รู้สึกว่าแหมทำไมมันซับซ้อนขนาดนี้นะครับ เขาเรียกว่า มีของดีนะครับ แต่ว่ามันซับซ้อนนะครับ ถึงแม้เป็นของฟรี แต่ซับซ้อนเนี่ยเราก็รู้สึกใช้งานยากแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะไปจ้างเขาทำธีมสำเร็จมาเลย หรือว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะเขียนเองดีกว่านะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ถ้าเป็น developer เนี่ยเขาก็จะมองก่อนว่าถ้าเกิดว่าฟังก์ชันเนี่ยมันโอเคละในธีมที่มีตัวเลือกมาให้เราอยู่แล้ว เราก็จะใช้ตัวที่มันมีมาอยู่แล้วดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปเขียนใหม่เพราะว่าเสียเวลานั่นเองอ่าทีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เป็น developer ก็อาจจะตัดสินใจ มันยากขนาดนี้ไปจ้างเขาทำดีกว่านะครับฟรีแลนซ์หรือว่าบริษัทก็อาจจะเสนอว่าเราอาจจะเขียนธีมให้เพื่อให้ match กับความต้องการนะครับ หรือว่าตรงกับความต้องการไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปปรับแต่งอีกแล้วเอาไปใช้งานได้เลย ซึ่งตรงนี้นะครับผมจะบอกว่า กรณีที่เราเพิ่งทำเว็บไซต์ใหม่ๆเนี่ยผมจะแนะนำว่าเราไปโฟกัสที่เนื้อหาก่อนนะครับ ในเรื่องของธีมหรือว่าความสวยงามต่างๆ เปิดหน้าแรกต้องมีภาพอย่างนี้มีสไลด์อย่างนั้น เราอย่าพึ่งนะครับ เราพยายามทำเนื้อหาแบบให้มันง่ายๆก่อนอะสไลด์ยังไม่มีใช่ไหมเราก็ใส่รูปภาพไปก่อนนะเราใส่ข้อความใส่รูปภาพให้เรียบร้อย ให้มันเสร็จก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยในเว็บไซต์ของเราจะมีอะไรบ้าง เราถึงจะไปตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าจ้างให้เขียนธีมเพิ่มแบบนี้นะครับ ซึ่งธีมที่เขียนเองนะครับ ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้เลย มันมีอยู่ สาม แบบนะครับ ที่เราเรียกว่า Custom Theme นะครับ ก็คือแบบที่หนึ่งคือเขียนเองตั้งแต่ต้นเลย โค้ดบรรทัดแรกด้วยตนเองแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าการเขียน from scratch นะครับ หรือว่าเขียนใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ ซึ่งต้องอาศัยทักษะการเขียนโปรแกรมที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียว แล้วก็ต้องเข้าใจ Wordpress มากด้วยนะครับ ในการเขียนแบบนี้ แบบที่สองครับ อันนี้เจอบ่อยมากเลย ก็คือการหยิบธีมที่มีอยู่แล้วนะครับ ธีมสำเร็จรูปที่มีอยู่แล้ว มา modify โดยตรงนะครับ คือเอาไฟล์ธีมนั้นเอามาเขียนโค้ดเพิ่มในธีมเลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้ Developer ประหยัดเวลาได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่ามีคนเขียนโครงเป็นธีมสำเร็จรูปให้อยู่แล้ว แต่เป็นวิธีที่ผมจะไม่แนะนำเลยนะครับผม เพราะว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อครับ เดี๋ยวลองมาดูข้อที่สามก่อนนะครับ แบบที่สามนะครับ เวลาที่เราเนี่ยติดตั้งธีมใน Wordpress นะครับ จะมีกลไกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า Parent กับ Child นะครับ หรือว่าธีมแม่กับธีมลูกนั่นเอง กลไกนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาของวิธีที่สอง คือการหยิบธีมมา modify โดยตรงครับ ปัญหาของวิธีที่สอง ก็คือ เวลาที่เราหยิบธีมมา modify โดยตรง แล้วธีมแม่อัปเดตนะครับ สิ่งที่เคย modify ไว้นะครับ มันก็จะถูกทับด้วยไฟล์ที่อัปเดตมาใหม่นั่นเอง ทำให้บางทีเนี่ย เอ๊ะ อัปเดตมาแล้วเว็บเพี้ยนๆไปนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยพอเลือกตัวเลือกข้อที่สองแล้ว เขาก็ทำการ rename หรือว่าเปลี่ยนชื่อธีมให้มันไม่ไปทับกับธีมแม่นะครับ ซึ่งมันก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าธีมต้นฉบับมันมีฟีเจอร์หรือความสามารถอะไรใหม่ๆขึ้นมา เราก็จะไม่ได้ใช้ความสามารถตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบที่สามครับ ก็เลยเกิดขึ้นมา เราเรียกว่าการสร้างธีมลูกขึ้นมานะครับ แล้วเขียนฟังก์ชันเสริมลงไปในธีมลูกแทน เวลาที่ธีมแม่อัปเดตนะครับ ธีมลูกก็จะได้คุณสมบัติต่างๆของธีมแม่ขึ้นมาด้วยอ่าอย่างเช่นธีมแม่เนี่ยบอกว่าในเวอร์ชันใหม่เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีพื้นหลังของ header ได้นะครับ ถ้าไปใช้วิธีการ modify แล้วเปลี่ยนชื่อเนี่ย อันนี้ก็ต้องเอาไฟล์มา manual ใส่เข้าไปเองนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วยบางทีธีมมันซับซ้อนมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีที่สาม เราเขียนเฉพาะฟังก์ชันที่ต้องการเสริมลงไปในธีมลูกเท่านั้นนะครับ เวลาที่ธีมแม่อัปเดตมา เราก็สามารถใช้ความสามารถอันนั้นได้เลยนะครับ ในเว็บไซต์ของเราทำให้เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะถูกทับไฟล์ หรือว่าสิ่งที่เราเนี่ยเขียนฟังก์ชันเสริมลงไปมันจะหายไปนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ child theme หรือว่าธีมลูกนะครับสำหรับการที่เขียนธีมขึ้นมาเพื่อใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าทั้งธีมแม่หรือว่าธีมอะไรก็ตามสำเร็จรูปมันไม่ match อะไรกับเว็บไซต์ของเราเลย หรือว่าไม่ตรงกับความต้องการของเว็บไซต์อะไรของเราเลย อันนี้บอกตามตรงนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยากมากเลย เพราะเดี๋ยวนี้ธีมเนี่ยมันค่อนข้างจะเก่งมากแล้วนะครับ ถึงได้เรียกว่าเป็นธีมครอบจักรวาลครับ เราพยายามมองดูนะครับว่าฟังก์ชันไหนที่เราต้องการเขียนเพิ่มจริงๆ หรือสร้างเพิ่มจริงๆ อันนั้นค่อยไปเขียนเพิ่มหรือไปจ้างเขียนเพิ่มเอานะครับ เราพยายามใช้ของที่มีอยู่ให้มันเต็มที่ก่อนนะครับ พยายามมองให้มันครบก่อน ไม่เช่นนั้นเนี่ยพอเราเขียนไปนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา ซึ่งผมกำลังจะพูดต่อไปนะครับ ก็คือ เวลาที่เราเนี่ยไปเขียนหรือว่า modify นะครับ เอา modify ก่อนละกัน เราไม่รู้ว่า side effect ของการ modify เนี่ย หรือว่าผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ของการไปแก้ไขธีม มันจะเกิดอะไรขึ้นกับที่อื่นหรือเปล่า เพราะเราไม่ได้เป็นเจ้าของโค้ดโดยตรง อันนี้สำหรับการ modify นะครับ ส่วนการเขียนขึ้นมาเองตั้งแต่ต้นเนี่ย พอ Wordpress นะครับ เวอร์ชันใหม่ๆ อัปเดตมานะครับ แล้วมันมีฟังก์ชันอะไรที่ใช้ไม่ได้แล้ว เราก็ต้องมาตามอัปเดตธีมที่เราเขียนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไปจ้างทำและและ Developer เนี่ยเขาติดต่อไม่ได้หรือว่าไม่อยู่แล้วเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนธีมไปเลยนะครับ เพราะว่ามาให้อัปเกรดตามระบบของ Wordpress ไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้แล้วเราจะใช้แบบไหนดี เราต้องคิดอย่างนี้ก่อนว่าลักษณะของโปรเจกต์หรือว่าเว็บไซต์ของเรานั้น มันมีฟังก์ชันหรืออะไรที่ต้องทำบ้างนะครับ ถ้าเราดูแล้วธีมสำเร็จรูปสามารถรองรับได้หมด อันนี้ก็ไม่ต้องเสียเวลาไปเขียนเองเลยนะครับ หรือไม่ต้องไปจ้างเขียนด้วย เพราะว่าเราสามารถใช้ฟังก์ชันของธีมสำเร็จรูปได้หมดเลย แต่ถ้าเราเห็นว่าต้องเพิ่มฟังก์ชันนิดๆหน่อยๆ อย่างนี้ก็สร้าง child theme ขึ้นมานะครับ ปลอดภัยที่สุดแล้วในการสร้างฟังก์ชันเสริม เราก็สร้าง child theme ขึ้นมา ถ้าเราไม่เขียนเองก็ไปจ้างเขาเขียนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอะไรก็ไม่ได้จริงๆเลย ซึ่งโอกาสน้อยมากๆนะครับ เราจะไปจ้างเขียนก็ได้ แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับว่าหลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้ว เมื่อ Wordpress เวอร์ชันใหม่ หรือว่ามีปลั๊กอินอะไรก็ตามอัปเดตมา ธีมของเรายังจะสามารถใช้งานได้ต่อไป ถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องมีคนดูแลนะครับผม เวลาที่เราไปจ้างทำเว็บไซต์หรือไปจ้างเขียนธีมเนี่ยเมื่อจ้างเสร็จแล้วเวลาผ่านไป สิ่งที่ผมมักจะเจอส่วนมากเลยก็คือเราไม่สามารถอัปเกรด Wordpress หรือว่า ปลั๊กอินบางตัวได้ครับ เพราะว่าโค้ดบางอย่างในธีมไปผูกติดกับการพัฒนาตรงนั้นไปแล้วนะครับ ผูกติดกับเวอร์ชันของ Wordpress บ้าง หรือว่าผูกติดกับปลั๊กอินบางตัวบ้างนะครับ พอไม่สามารถอัปเกรดได้ อันนี้มันก็เป็นอันตรายนะครับ เพราะว่าแฮกเกอร์เนี่ยหรือว่าผู้ไม่ประสงค์ดีก็อาจจะเจอช่องโหว่ใน Wordpress หรือว่าปลั๊กอินเวอร์ชันเก่าๆ แล้วมาเจาะระบบเราได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำแนะนำของผมคือถ้าเกิดว่าเราต้องไปจ้างเขียนธีมจริงๆเนี่ยก็ควรจะมีสัญญาการรับประกันด้วยนะครับ อย่างน้อยหนึ่งปี ตรงนี้นะครับ นอกจากผมจะแนะนำคนที่ไปจ้างแล้วนะ แนะนำคนที่รับจ้างด้วยนะครับว่า ก็ควรจะคิดเป็นค่า maintenance ไว้ด้วยนะครับผมว่าเวลาที่เราต้อง support เนี่ยเราเสนอราคาว่าเราจะ support นะปีละเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ ถ้าลูกค้าเอาก็คือ อันนี้เราก็มีรายได้ด้วย แล้วเราก็ดูแลเว็บให้ลูกค้าด้วยก็ win-win ทั้งคู่นะครับ ส่วนมากราคา support เนี่ยคิดว่าก็ไม่น่าจะแพงนะครับ เพราะว่าเราพัฒนาเสร็จไปแล้ว แล้วก็ support ทางเทคนิคให้ลูกค้าเพื่อความสบายใจคำแนะนำสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับผม เวลาที่เราทำเว็บเนี่ยเราพยายามให้เริ่มเล็กๆก่อน อย่าเพิ่งไปจัดสเปคว่าจะต้องมีฟังก์ชันแบบจัดเต็มแบบนี้นะครับ ถ้าเวลาเราจัดสเปคแบบแบบนี้ เวลาที่เราไปหาคนทำเนี่ย คนทำก็จะเสนอมาเลยว่าจะต้องเขียนนู่นเขียนนี่เพิ่มมากมายเลย ถ้าเราจัดสเปคเต็มนะครับ แต่อย่างที่ผมแนะนำไว้นะครับ เราโฟกัสก่อนนะครับว่าเนื้อหาในเว็บไซต์ของเราที่แท้จริงแล้วมีอะไร ทำให้เสร็จเวอร์ชั่นแบบง่ายๆก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเราทำเสร็จแล้วเราค่อยไปพัฒนาต่อยอดนะครับ อย่าเพิ่งไปลงทุนสูงๆตั้งแต่แรก เพราะว่าการทำลงทุนสูงๆตั้งแต่แรกเนี่ยบางทีใช้แล้วมันแป๊กไง พอใช้แล้วมันแป๊ก แล้วมันก็ขาดทุน เราก็จะเสียเงินตรงนั้นไปฟรีๆนะครับ ก็เลยแนะนำว่าเราก็ให้เราเริ่มเล็กๆก่อนนะครับ เราจะได้ไม่เสียหายมากตั้งแต่แรก อ่า ทีนี้สรุปเลยแล้วกันนะครับ สำหรับผู้เริ่มต้นทำเว็บทั่วไป เน้นเริ่มจากเล็กๆก่อน ใช้ธีมสำเร็จรูปทำก่อน แล้วถ้ามีฟังก์ชันเพิ่ม ค่อยไปเสริมด้วยวิธีการใช้ชายธีม หรือว่าธีมแม่ธีมลูกได้ครับ ในยุคนี้เนี่ยคนที่ทำธีมออกมาขายให้เรา มักจะมีธีมลูกมาให้ด้วยนะครับ เผื่อไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราต้องการจะต่อยอดอยู่แล้ว ให้เราติดตั้งแบบธีมแม่ธีมลูกไว้เลยนะครับ พอติดตั้งธีมลูกไว้แล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ modify ก็ไม่เป็นไร แล้วในอนาคตเนี่ยถ้าเราอยากจะ modify ก็มาใส่โค้ดที่ธีมลูกในภายหลังก็ยังได้นะครับ อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไป ถ้าเราติดตั้งธีมแม่ แล้วมาติดตั้งธีมลูกทีหลังนะครับ แล้วภายหลังเรามา activate หรือว่าเปิดใช้งานธีมลูกแทน ออปชันต่างๆที่เราปรับแต่งไว้ในธีมแม่ มันจะไม่มาด้วยนะครับ มันต้องไปปรับแต่ง option ในธีมลูกอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นติดตั้งธีมลูกตั้งแต่แรก แล้วก็ปรับแต่ง option ต่างๆ บนธีมลูกตั้งแต่แรกนะครับ option เหล่านั้นก็จะอยู่บนธีมลูกตลอดการใช้งาน Wordpress ของเราครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องไปจ้างเขียนธีม หรือว่าต้องเขียนธีมเองจริงๆ ก็คิดถึงเรื่องการ maintain หรือว่าการบำรุงรักษาต่อในอนาคตด้วยนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์จริงๆเนี่ยมันก็เหมือนสิ่งมีชีวิตเลยนะ เราต้องดูแลนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแล เราก็อาจจะประสบปัญหากับความปลอดภัยของเว็บไซต์ได้ เพราะอย่างน้อยที่สุดเราต้องอัปเดตมันอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะเว็บไซต์หรือว่า Wordpress มันเป็นซอฟต์แวร์ มันอาจจะมีข้อผิดพลาดต่างๆของระบบ ทำให้เราโดนเจาะระบบได้นะครับ อันนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ดูตัวอย่างง่ายๆบนแอปมือถือเราก็ได้ เขายังอัปเดตกันบ่อยมากเลยนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าเจ้าแอปบนมือถือเนี่ยมันก็มีในเรื่องของบั๊กแล้วก็เรื่องของ Security เหมือนกัน เราต้องการความปลอดภัยและความลื่นไหลในการใช้งานนั่นเองครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์กับ episode นี้ของเรานะครับ ถ้าใครต้องการติดตามพอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บ ก็สามารถติดตามได้ที่แพลตฟอร์มต่างๆได้เลย อย่างเช่น Spotify Google Podcast iTunes Podcast ไปที่แพลตฟอร์มแล้วก็พิมพ์คำว่าพลากรเว้นวรรคสอนสร้างเว็บ จากนั้นก็กดติดตามได้เลยครับ แล้วนอกจากนั้นครับ เรายังมีอัปโหลดพอดแคสต์ไปยัง YouTube ด้วย ถ้าท่านไหนต้องการติดตามผ่าน YouTube ก็ไป Subscribe กันได้เลย แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ พอพอดแคสต์ตอนใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้แล้วก็รับฟังทันทีเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการพูดคุยหรือว่ามีความเห็นใดๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ในช่องทาง YouTube เลย หรือว่าจะส่งข้อความมาบอกกันก็ได้นะครับ ว่าเราคิดเห็นยังไงกับ episode นี้ หรือมีความคิดเห็นอย่างไรกับช่องของเรานะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และสำหรับใน episode นี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในพอดแคสต์ episode ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ